เราไปต่อกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะที่นั่นนักวิจัยก็ได้นำความรู้จากการวิจัยนะฮะการทำปลาร้า
ค่ะ
และปลาส้มนะครับถ่ายทอดให้กับคนในชุมชนแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับโดย ปลาร้าและปลาส้มเนี่ยฮะ ทางนักวิจัยของมทสบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีไขมัน เอช ดี แอล สูงเสริมวิตามิน
อืม
สารต้านอนุมูลอิสระปลอดพยาธิและก็สารก่อมะเร็งฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อ๋อ
ที่อาคารเครื่องมือสามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้มีโครงการจัดการองค์ความรู้จากผู้วิจัยสู่ชุมชนผลิตภัณฑ์ปลาโคราชเพื่อสุขภาพโดยศูนย์วิจัยโรคปรสิตร่วมกับภาคีเครือข่ายจากสำนักวิชาเทคโนโลยีเกษตรและสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทำปลาร้าและปลาส้มที่มีไขมัน เอช ดี แอล สูง เสริมวิตามินสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ไม่มีพยาธิด้วยนะไม่มีสารก่อมะเร็งด้วยเป็นกิจกรรมต่อยอดถ่ายทอดองค์ความรู้วิจัยแก่ชาวบ้านและผู้ประกอบการที่สนใจนำไปใช้เป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ปลาร้าปลาส้ม
ค่ะ อื ม
ที่ปลอดภัยครับ
อา ปลอดภัยอร่อยด้วยนะคะ โดยทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐพัฒน์นะคะ รัตนพิทูลค่ะ นักวิจัยศูนย์วิจัยโรคปรสิตนะคะ สำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้เปิดเผยถึงขั้นตอนในการทำปลาร้าแล้วก็ปลาส้มไร้พยาธิเพื่อสุขภาพค่ะ บอกว่าขั้นแรกเนี่ยเป็นการกำจัดพยาธิในตัวปลานี่แหละ โดยนำปลาสดที่ใช้ในการทำปลาร้าแล้วก็ปลาส้มมาควักไส้ออกไป ล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ ลดกลิ่นคาวด้วย จากนั้นนำปลาไปแช่ที่ตู้แช่แข็ง อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือว่า สาม วัน ก็จะทำให้พยาธิใบไม้ตับที่อาจจะมีอยู่ในตัวปลาเนี่ยตายทั้งหมดค่ะ
สำหรับการผลิตปลาร้าเสริมคุณค่าสารอาหารและก็ต้านอนุมูลอิสระนะฮะก็มีส่วนผสมปลาไขมันดีหนึ่งกิโลกรัมแช่แข็งอุณหภูมิลบยี่สิบองศาเซลเซียสนานสามวันฮะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาคลุกเคล้าผสมกับเกลือไอโอดีนสองถ้วยตวงข้าวไรซ์เบอร์รี่คั่วหนึ่งถ้วยตวงจนกระทั่งตัวตัวเนื้อปลาเนี่ยแข็ง หากเนื้อปลายังเละอยู่ก็ให้เติมเกลือเพิ่มเข้าไปอีกเตรียมภาชนะขวดโหลนะฮะที่ล้างทำความสะอาดแล้วใส่ปลาลงไปนะครับ ต่ำกว่าขอบภาชนะเล็กน้อยปิดฝาภาชนะให้สนิทเพื่อป้องกันแมลงวันมาวางไข่นะครับทิ้งไว้จนเกลือละลายเป็นน้ำเป็นน้ำท่วมตัวปลาเนี่ยใช้เวลาสามเดือนถึงหนึ่งปีเลยนะจนลักษณะของเนื้อปลาเนี่ยเป็นสีแดงจากนั้นก็เติมวิตามิน บี ประมาณยี่สิบห้ามิลลิกรัมต่อกิโลกรัมก็จะได้ผลิตภัณฑ์ปลาร้าที่ปลอดพยาธิใบไม้ตับครับ
มีจุดเด่นยังไงก็คือมีไขมันดีคือ เอช ดี แอล สูงครับจากการ เลี้ยงปลาให้มีไขมันดี ขณะเดียวกันเองก็ มี ไม่มีสารก่อมะเร็งแล้วก็ไม่มีพยาธิใบไม้ตับนะครับเติมมีวิตามิน บี หนึ่ง โดย แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระพวกฟีโนลิกครับ
ที่มีการเสริม สารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็วิตามิน บี ลงไปนะคะ เหมือนกันกับปลาร้า แต่จะแตกต่างปลาส้มจะแตกต่างจากปลาร้าก็คือใช้เวลาในการหมักน้อยกว่านะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็รับประทานได้ แล้วก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราใส่กระเทียมเข้าไปนะคะ กระเทียมก็เป็นพรีไบโอติกนะคะ ที่เป็นอาหารของของแบคทีเรียนะคะ ใส่ข้าว ข้าวนี่ก็คือเป็นโปรไอคาร์โบไฮเดรตนะคะ เพื่อให้แบคทีเรียที่อยู่ในนี้สามารถนำไปใช้ทำให้เกิดการหมักค่ะ ในการเสริมคุณค่าเข้าไปนะคะ ก็เช่นเดียวกับเช่นเดียวกับปลาร้า แต่ว่าอันนี้จะเป็นข้าวสุกนะคะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่สุก ที่มี สาร ต้านอนุมูลอิสระนะคะ เติมวิตามิน บี หนึ่ง เข้าไปก็ใส่ไปพร้อมเลยนะคะ เพราะว่าใช้ในการใช้เวลาในการหมักแค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ห้าวันหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ทางด้านรองศาสตราจารย์ดรสุรินทร์บุญอนันทนสารนะคะ อาจารย์ประจำสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีก็เปิดเผยถึงการเพิ่มไขมันดีในปลาปัจจุบันนั้นมี สาม วิธีการด้วยกันก็คือใช้น้ำมันปลาที่มี อี พี เอ แล้วก็ ดี เอช เอ สูงนำไปผสมกับอาหารปลานะคะ แล้วก็นำไปเลี้ยงปลา ก็จะทำให้ปลาเนี่ยมีไขมันดีสูงขึ้น ส่วนอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ก็คือการนำสาหร่ายที่มี ดี เอช เอ สูงๆเนี่ยค่ะ ไปผสมกับอาหารปลา แล้วก็นำไปเลี้ยงปลา และเทคโนโลยีการตัดต่อยีนในยีนส์นะคะ อยู่ในจุลินทรีย์ แล้วก็นำไปเป็นสารเสริมในอาหารปลา โดยวิธีนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของการวิจัยนะคะ ที่กำลังจะพัฒนาต่อไปในอนาคตค่ะ